จุดนี้นะฮะต้องถือว่าเป็นจุดมูสำคัญอีกหนึ่งจุดนะแล้วก็เป็นจุดมูสุดท้ายของรูทนี้ที่เราจัดไว้ให้นะฮะที่นี่ก็คือวัดราษฎร์ศรัทธาธรรมนะฮะจุดตรงนี้เองก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งถือเป็นองค์หลักของวัดแห่งนี้นะฮะ ก็จะมีเรื่องความเด่นในเรื่องของการขอเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะการขอหวย ซึ่งต้องบอกว่าการขอหวยเนี่ยจริงๆผมมีประสบการณ์จากเพื่อนสนิทผมเลยนะฮะก่อนจะมาทำรายการเนี่ยเล่าให้ฟังเลยว่า เขาขอแล้วก็ถูกหวยจริงๆหลักแสนด้วย ใครผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็อยากจะมาทำการสักการะณจุดตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางวัดเองเนี่ยก็ได้จัดจุดบริการเรื่องดอกไม้ธูปเทียนเอาไว้นะฮะก็สามารถบริการตัวเองได้เลยนะครับสามารถเลือกในชุดที่เราต้องการแล้วก็นำเงินปัจจัยหยอดตู้ได้เลยแล้วก็มีทริคเล็กๆมาฝากกันนะครับสำหรับตรงจุดนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณพระพักตร์สี่ด้านนะฮะกายทองนะครับ เขาว่ากันว่าอยากให้เงินไหลนองทองไหลมาก็ให้นำธนบัตรธรรมรงค์ก็คือแหวนนะครับนี่ตรงจุดที่เป็นแหวนนะครับให้นำแบงค์เนี่ยมารูดนะครับอ่านะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็ขอพรนะครับบอกว่า ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานะครับสาธุผมเชื่อว่า ถ้าใครเป็นสายที่เขาเรียกว่าสายนอนดึกอยากจะมาไหว้อยากจะมาหาจุดมูตอนกลางคืนเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่งจุดทางเลือก ที่ดีเลยนะครับ